กรมการพัฒนาชุมชนเริ่มปฏิบัติการคัดสรรสุดยอด OTOP ทั่วประเทศเพื่อเข้าสู่การจัดระดับผลิตภัณฑ์ หรือที่รู้จักกันในชื่อของการให้ระดับดาว หนึ่งถึงห้า เพื่อสนับสนุนให้ผลิตภัณฑ์ OTOP ได้มีโอกาสพัฒนาคุณภาพมาตรฐาน เป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและในระดับสากล
กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนั้นเป็นเจ้าภาพ ในการที่จะ สร้างให้เกิดมาตรฐานเกิดความเชื่อถือนะครับ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องประชาชนได้มีความมั่นใจนะครับ ท่านเห็นอยู่แล้วข้างหลังมีผู้ทรงคุณวุฒิแม้แต่ถ้าเป็นอาหารมีแลบเอาแลบตรวจคุณภาพความปลอดภัยมาตั้งไว้ที่นี่เลยด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ท่านมีความมั่นใจว่าสินค้าในแต่ละดาวที่ได้มาเนี่ยเกิดขึ้นมาจากความตั้งใจของพี่น้องชาวไทยที่ผลิตภัณฑ์ชุมชนเหล่านี้เกิดขึ้นมาจากวัตถุดิบแล้วก็ผนวกเข้ากับภูมิปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ในแต่ละชุมชนท้องถิ่นครับให้ท่านมีความมั่นใจว่าจะได้สินค้าที่มีความปลอดภัยมีคุณภาพสูงนะครับ